ปิดท้ายที่นี่เอเชียนะครับจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นการเสิร์ฟชาแบบขั้นเทพนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงลองไปชมครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะของร้านอาหารร้านหนึ่งคาดว่าจะอยู่ในประเทศทางตะวันออกกลาง
ครับ
นะคะและดูสิคะ อย่างดิฉันนี่ถือด้วยถาดนะคะสามแก้วเนี่ยยังกลัวหกเลย
อืม อืม ครับนี่นะครับเขาก็ซ้อนกันไปนะครับที่แขนข้างเดียวไม่รู้กี่สิบแก้วนะครับแล้วก็มีทั้งจานมีทั้งแก้วแล้วอันนี้นะฮะมีใส่น้ำชาเข้าไปอีกไม่รู้ว่าร้อนหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะก็เริ่มเทชากันเข้าไปนะคะและไม่ใช่แค่นี้นะคะเดี๋ยว
อืม
อีกสักครู่มีเยอะกว่านี้อีก
แล้วก็ไม่หกด้วยนะครับแล้วเขาก็ทำแบบนี้กันมาเป็นกิจวัตรประจำวันครับ
นับยังไงก็นับไม่ทันนะคะแต่ฉันว่ามากกว่า10แก้วแน่นอนค่ะเรียกได้ว่าจ้างคุณผู้ชายเมื่อสักครู่นี้คนเดียวคุ้มแน่นอนเพราะออกไปเสิร์ฟทีได้ครบทุกคนทั่วร้านค่ะ
อืม อืมครับถ้าเขาจ้างคุณฤทัยสัก10,000ไปทำแบบนี้ยอมไหมฮะ
ไม่เอาดีกว่าฉันกลัวแตกกลัวโดนไล่ออก
กลัวแตก ครับหมดเวลาแล้วนะครับของรายการที่นี่เอเชียแต่ว่าหลังรายการครับเข้ามาพูดคุยกันต่อได้นะครับที่ Facebook Fanpage ของรายการที่นี่เอเชียครับ facebook.com/thisisasiatv หรือว่าเข้ามาชมคลิปรายการย้อนหลังนะครับที่ youtube.com/thisisasiatv ครับ
วันนี้คุณปรัชญ์เกียรติพงษารดิฉันนุชหทัยโชติช่วงและทีมงานทุกคนลาไปก่อนแต่ว่าอย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่เอเชียครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ